Lights. We can make you a star, girl. We'll take the world by storm. From the floor. Take a breath and let the rest come easy. Never settle down, 'cause the cash flow leaves me always wanting more. 'Cause I got your picture, I'm coming with you, dear Maria, count me in. There's a story at the bottom of this bottle, and I'm the plan. Make it count when I'm the one.
ก่อนนี่
ไม่ก่อนโอเค อันที่เนต2โอเค สวัสดีครับ วันนี้
สวัสดีครับ
เราก็มา stream เกม
<laughs> มาเกียน
FIFA 3 มาเกรียนกันอีกแล้ว
ครับผม
ไม่ได้อีกแล้วดิ
มาเกียน
เพิ่งนัดแรก
เพิ่งครั้งแรก
เพิ่งครั้งแรกเลย
<laughs> ครับผม
พอดีวันนี้เล่นเล่นไปเล่นมา แล้วแบบ
มันจะอีกตาหนึ่งแล้วนะพี่
มันขึ้นในนี่ มันขึ้นดาวทอง ดาวทอง ดาวทอง B แต่ทีเนี้ยเล่นไปเล่นมา อ้าว แผนนี้แม่ง work มันขึ้นดาวทอง
Work
B แล้วก็ชนะไปละหนึ่งนัด
ครับ
เหลืออีกแค่นัดเดียว
อีกแค่นัดเดียวก็จะขึ้นดาวทองเอแล้วพี่จุ๊บ
ถูกต้อง
อาจารย์
ทีมมูลค่าแค่เนี้ยเนี่ยแค่1,200
1,200 ล้านนี่นะครับ
ใช่ไหม
ไม่ต้องเยอะมาก
ไม่ต้องเยอะมาก ตัวก็แบบไม่มีอะไรมาก
ครับผม
มี นิดๆหน่อยๆนะ
ครับ
ตัวก็แบบ
ไหนเปิดตัวให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
เปิดตัวนิดนึง เนี่ยมันก็มา มันก็ไต่ขึ้นมาของมันของได้เนาะ
เออ ก็งงๆเหมือนกัน
ก็งงๆเหมือนกัน ก็แต่ว่าอยู่ที่การจัดเรียงทีมนี่แหละ มันก็มีแค่บวก2เห็นไหมบวก2นิดๆ มีวิดิก มีโบซิงวา อันนี้ตัวเด่นเลยโบซิงวา
ตัวเด็ดตัวเด็ดบาซิมาตัวเด็ด
โอ้โหชอบมากเลย ชอบมันวิ่ง
เร็วเร็วแข็งด้วย
เติม มันชอบวิ่งเติม
ใช่ครับ มันเติมเกมบุกได้
ใช่
ครับ
มีซาบี้อลองโซ แกเรตเบล แกเรตเบลนี่เพิ่งตีบวกมา มันเลยแบบค่อนข้างเซ็ต
เพิ่งตีโดมาแล้วจะมีไฮไลท์ขึ้นบวก4ไหมวันนี้
ใช่ เฮ้ย ถ้าเกิดชนะอาจจะมีบวก4 บวก5
<laughs> อ๋อ เดี๋ยวรอดูรอดู
ไอตัวนี้เปิดได้ก็เอามาบวก3
ครับผม
อาจจะมีบวก4บวก5นะ เอ้ย
ขอให้มันชนะเถอะ
ใช่ ขอให้มันชนะก่อน นัดนึง
อันนี้เป็นดาวทองเอครั้งแรกไหมถ้าพี่ชนะ
ขอ อันนี้เป็นซีซั่นที่3ละ
ซีซั่นที่3แล้ว
ใช่ ดาวทอง A ครั้งที่แล้วมันก็ ขึ้นมาเรื่อยๆนะ เนี่ย อันนี้ เอาไม่ใช่ดิ อันนี้1 1 1 1โคตรกาก <laughs> ดูดิ
<laughs> อย่าไปดูอย่าไปดู
อย่าไปดู อย่าไปดู นี่ มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับผม
ขึ้นขึ้นตกตก มันก็อยู่ใน เนี่ย ใน A ฤดูกาลซีซั่นก่อนก็อย่างเงี้ยแหละ ก็ตกตกขึ้นขึ้นลงลง
ครับ
ก็เพราะว่า
ขึ้นขึ้นลงลงนี่เร็วๆไหม
ขึ้นขึ้นลงลง ไม่ คือแบบว่าเราก็มาแบบดูเทคนิคไงแล้วก็ปรับไปเรื่อยๆว่า
<laughs> ครับ
เอ้ย มันไม่ค่อยเข้าอ่ะ ฤดูกาลนี้ ซีซั่นนี้
ครับ
ก็ปรับไปเรื่อยๆ ปรับไป ปรับมา ปรับมา ปรับไป อ้าว
เอาจะดาวทองเอซะงั้นนะ
ลงไปอีกแล้ว ไม่ใช่ ลงไปก่อนตอนแรกเนี่ยลงไปเลย
เอาลงไปก่อนลงไปก่อน
ลงไปเลยปึ๊บโอ้โห
อ๋อ ลงยาว
ใจแป้วละ โอ้โห ลงดาวทองไปละ ทำไงดีวะ ก็เล่นไปเรื่อยๆ โอ้ วันนี้ขึ้นมาเลยเห็นไหมปื๊ด
อ๋อพุ่งเลยดูจากกราฟ
พุ่งเลย
ดูจากกราฟนี่พุ่งพรวด
วันนี้จะ A หรือไม่
โอเค ครับ เรามาดูกันดีกว่า
นี่แหละ เอามา เดี๋ยวเราจะมีการพากย์กันไปด้วย
ไหนเปิดแผนให้ใช้เปิดแผนที่พี่จุ๊บใช้ให้ดูหน่อย
ถ้าชนะเดี๋ยวให้ดู
ให้ดู <laughs> มีห่วงแผนด้วยไหม
แน่ ถ้าชนะเดี๋ยวให้
มีห่วงแท็กติกด้วย <laughs> โอเค
เดี๋ยวชนะเดี๋ยวให้ดูเทคนิค
โอเคฮะ
นะ
โอเค ผมจะรอดูนะพี่
จ้า มาเลยมาพวกเราลุย
<laughs> ครับผม
ปึ๊บ มา
เนี่ยมีมากักแผนเอ้ยอีกทีเดียวอีกทีเดียว
จะได้แข่งกับใครนี่อันนี้ ID ที่สอง
ครับ
ID ที่สองเนี่ย
โอ้ยที่เอาดาวทองซี
ดาวทองซีเหมือนกัน
โอ้ยไอดีเด็กยังได้ดาวทองซีเลย
ใช่ ID ไก่
โอ้ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาไอรู้สึกว่าไอดีที่สองนี่มูลค่าทีมแค่200-300
ไม่ธรรมดานะแผนนี้
ล้านเองใช่ไหม500 แล้วเหรออ๋อ
500 ก็คือมันเพิ่งเปิดได้พวกไอ้คานาเวโลพวกเวียล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเปิดตัวท็อปมาเนาะ
เป็น full team ไอ้จูเวนตุส
อ๋อ อืมทีมยูเว่นะ
เดี๋ยวเรามากันเลยจะได้แข่งกับใครไป ขอมูลค่าทีมต่ำๆนักเตะ
อืม เอาสัก 4,000 ล้านเอาสัก4,000
เบเบ
ล้านนั่น
โอ้โห 2,000 เอ้ยแต่ดาวทองซีนะ
โอเคเดี๋ยวดาวทองซีไม่เป็นไร
แจ่มอยู่นะ
แจมอยู่ถือว่าแจม
ได้นะ
ได้อยู่แหละ
เอ้ยเซอร์จิโอไปแล้ว
เขามีคริสเตียโนโรนัลโดลิชไอ้นี่ด้วยโวเบส
XI
เขามีด้วยพี่
โอ้โหนี่ เราไปดูของเขากันเราไม่จัดทีมเราเราไม่จัดทีมเรานะเอ้ยเราไปดูก่อนโอ้โหดู
<laughs> ผมว่าตอนนี้เริ่มมีกลิ่นแล้วกลิ่นของความพ่ายแพ้
มาจัดทีมเรากันโอ้โหเดี๋ยวแพ้
หรือเปล่า จัดดีๆ
ลามอสเอ้ยมีลามไม่ต้องกลัวมีลามเอ้มีลาม
จัดดีๆแล้วจังหวะนี้ เขามีตัวเด็ดของเขานะพี่
นี่เอาอีบ้านี่อีบ้า โคเซ่เปลี่ยนใคร
อืม
โคชิงโก้ไม่เอาไอตัวนี้ ยืนนี่ดีละเปเป้เราจะเปลี่ยนใครดีวะ
เอานะครับ เดี๋ยวเวลา20 วิฮะพี่จุ๊บ
เฮ้ย20 วิอย่าไปกลัวเฮ้ยฮุมเมลมาไว้ก่อน
เฮ้ยคริสเตียโน่เขาออกแล้วคริสเตียโน่ไม่ฟิตเขาไม่เอาลง
โอ้ยฟิตหมดเลยดูทีมเขา
เฮ้ยแต่ตัวเขาเอาฟิตหมดเลย
หัวนี่ตั้งนะเชียร์แม่อย่างกับดราก้อนบอล
<laughs> หัวตั้งแบบนี้
แม่เฮ้ยเปเป้ตัวนี้แบบไว้ใจได้อะ
ครับผม เอาเร็วอีก5 วิ3 วิแล้วพี่จุ๊บ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้เปลี่ยนกับฮูเมลถ้าเกิดมันพลาดโอเคไป
ไว้ใจได้โอเค เก็บดูกันดีกว่า แท็กติกยังอุบไว้หน่อยนะยังอุบอยู่ยังอุบอยู่
อุบไว้กัน เฮ้ยเราต้องใช้ชุดทีมแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
ทีมเย้าทีมเย้าทีมเย้า
ไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าเอาฤกษ์เอาชัย
ทีมไหน เอาเลือกเอาชัย
ชุดนี้จะชนะ
อ๋อจริงหรือเปล่า
เฮ้ยเปลี่ยนดิเปลี่ยนดิชุดแดงไม่เอาเอาดำก็ได้
อ๋อได้ไว้เจอกันดีกว่า
แหม
แต่บอกเลยว่าแผน manager พี่จุ๊บไม่ธรรมดาจริงๆนะ
ไม่ธรรมดานะ
ขนาด ID เด็กๆยังพาไปได้ถึงดาวทองซีเลยนะ ผม ID มูลค่าทีมตั้ง 2,000 ล้านผมยังได้แค่เงินเองไม่เคยขึ้นไปดาวไม่เคยขึ้นไปดาวทองเลยนะ
มันอยู่ที่การจัดตัวด้วยแหละ
โดยที่การจัดตัวด้วยเนาะ
นะเฮ้ยแต่ว่าผมว่ามันมีแบบ ไปถึงแบบ 50-60% เลยนะไอ้เรื่องการจัดแท็กติกเนี่ย
อ๋อ คือมันมีผลมากเลยใช่ไหม
ตัวนักเตะ มันก็แค่ 30% ผมว่านะ
อืมครับผม
มาแล้วครับเริ่มสนามแล้วครับตอนนี้
โอเค เรามาดูกันดีกว่าตอนนี้
ว่าไงครับคุณอดิศร
วันนี้พึ่งยา <laughs> ไม่ใช่พึ่งยานามสกุลกู
<laughs> ผม อดิศรไม่ใช่พึ่งยานะพึ่งยา
<laughs> โอเค เออ เออพึ่งยา <laughs> กี่หลุมกี่หลุม <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
แหมทำเป็นเล่นกอล์ฟไปได้
แต่วันนี้ไม่ใช่โอเคน่า
โอเคเราไปเลยไม่รอช้า
โอเคฮะแต่วันนี้
นักเตะดูก่อน
อีบานนี่ตัวเด็ดของทีมพี่เลยใช่ไหม
เพิ่งบวก5ได้ด้วย
อ๋อ สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวรอดูกันดีกว่า
โอเค วันนี้แข่งที่โอลด์แทรฟฟอร์ด
อืม
บ้านของแมนยูนะ
โรงละคร
อุ้ยทำไมเขาเล่นหน้าห้าอ๋อไม่ใช่ตกใจ
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร บ้านแมนยูครับโรงละครแห่งความฝันนั้นสวรรค์ของทีมเยือน
ใช่ครับ ใช้เทคนิคเดิม
<laughs>
นี่มาแล้วครับเริ่มเกม
เดี๋ยวรอดูดีกว่า
โอเค
ไหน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  กดแท็กติกติดไหมเนี่ย ติดนะ
อุ้ยทำไมดูเขาบุกจังเลย
เดี๋ยวเขาดุนะ ดูเขาดุจังเลยอะตอนเนี้ย
โค้ช
โทนี่โค้ชครับตอนนี้ส่งกันเลยเบล
มาเอเลสเบลไป
เอาแล้วครับตอนนี้
ส่งแจมกลับหลังได้มีอ่ะ
โบติงวา โอ้โบติงวาคอผ้านะ
ส่งยังงี้
ส่งอย่างนี้มันทำยังไงนี่ ส่งอย่างนี้มันมีมัน
ไม่กองหลังเราแน่นอยู่แล้ว
อ๋อแน่นอยู่แล้ว
ไม่ต้องกลัว
แน่นนี่แน่นอกหรือแน่นอะไร
แน่นอกแน่นใจทำอะไรกัน
มาแล้วดิมาแล้วตัวนี้โค้ชประกอบแล้ว
เถอะมาแล้วครับ โต้กลับเร็ว
ครับผมจังหวะนี้
มา
มาแล้วตัวนี้โค้ชมาแล้ว
ขวามีนั่นแหละดีมาก
โบซิงวาแต่ไป โอ้โห จับบอลไม่ค่อยแน่นนะจังหวะนี้ เอ้านี่โบซิงวาลูกหลักพี่นะ
เป็นไงล่ะ
เอ้ย เกือบจะเก็บบอลได้
เกือบได้เอาใหม่แค่นวด
ค่อยๆนวดนะจังหวะนี้
เดี๋ยวเราค่อยๆนวดกันไปก่อน ถ้าเรายังไม่โดนก่อนนะเราจะนวดคือแผนเนี้ยมันจะเน้นการแบบว่าการเกมรับอ่ะคือกองหลังจะรับแล้วก็โต้กลับด้วยโต้กลับเร็ว
คือสวนเร็ว
ปีกใช่
คือจะใช้อาศัยจังหวะเคาน์เตอร์ในการทำลูก
นี่ไงโอ้โหนอยเออร์ ถ้าไม่ใช่นอยเออร์นะ แหมตะข่ายขาด
ผมบอกแล้วผมว่าผมเห็นแววแล้ว
โอ้โห แหม
ผมว่าผมเห็นแววแล้วพี่
เริ่มนั่งไม่ติดแล้วนะ กองหลังอะเซตมาไว้ละหม่งดีทั้งนั้นเปเป้อย่างเงี้ยวิดิกอย่างเงี้ยนะแต่ตอนเนี้ยเสี่ยวรามตัวเดียวเลยเนี่ยเพราะว่ารามมันตัวเล็กปกติใช้รามอส
ใช่รามตัวเล็ก
รามมันตัวเล็กมันจะนี่ไง เฮ้ยทำไมโดนนวดกันจังเลยวะ
เดี๋ยว
2-3 เม็ดแล้วเนี่ย ขอยิงบ้างดิ ไม่คือแผนเรายิงแล้วเข้าเลย
มาเดี๋ยวจะรอดูโอเคจัดไป
ไหนคุยไว้เยอะถ้าแพ้
เฮ้ยมาแล้วพร้อมไปแล้วอุ้ย
นี่ไง
โอ้โห
ถ้าเป็นวันนี้ตลอยนะ
ลอยไปไหนพี่ตอนนี้ จบเลย ไม่เอาแล้วตอนนี้เกมกำลังเดือด
เกมกำลังดุเดือด
เกมกำลังดุเดือด
ผ่านไป30นาทีแล้ว
โอเคครับ
โอเค
ไอ้อีบามาแล้วพี่ อ๋อ
โอ้โหโทนี่เขาทำไมทำอย่างนี้ผิดใจพ่อมากเลยนะ
ผมว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนแท็กติกสักหน่อยแล้วพี่แต่
ตอนนี้
รอดูเชิงก่อน
ตอนนี้ดูแล้วว่าตอนเนี้ย กองกลางจ่ายบอลยาวแล้วแบบกองหน้าเก็บไม่ค่อยได้นะ
เดี๋ยวมีแผนว่าจะอาจจะเปลี่ยนกองหน้าหรือเปล่า
อาจจะเปลี่ยนกองหน้า
อาจจะเปลี่ยน โอเคงั้นลง
ตัวไอโคเซ่มันดูเหมือนไม่ฟิตใช่ ไม่เป็นไรเรามีตัวสำรองอยู่
โอเคจังหวะนี้เมสซี่มาแล้ว
จังหวะนี้น่าทึ่งนะครับ
เมสซี่มาแล้วเวียแล้ว
โอ้โห ไม่ต้องออกแรงเซฟนะครับ
ครับผมแต่ตอนนี้โดนไป6 เม็ดแล้วนะพี่จุ๊บเขาง้างมา6
ได้
เม็ดแล้วเราอย่าไป
ยิงเข้ากรอบไป3นะครับแมนยู
ครับผม
เรายิงเข้าไป1
ตอนยังไม่มีจังหวะง้าง
ยังไม่ มีประตูโอเค
ครับผม
เรามาดูกัน นี่เห็นไหม
อ่ะ
มันบอกเลยว่า 5.5
อ๋อเดี๋ยวนี้
โอ้โห
manager จะมีบอก
ใช่มันจะมีบอกหมดเลยว่า
คะแนนของแต่ละตัวด้วย
อันนี้เป็นเรตติ้งเฉยๆเรตติ้ง
เรตติ้ง
แบบว่าทำได้ดีก็
คือการมีส่วนร่วมกับทีมใช่ไหม
คะแนนจะขึ้น ถูกต้องครับ
อ๋อ
ตอนนี้มีอลองโซกับโคเซ่นะ
ที่ไม่ค่อยจะมีส่วนร่วมเท่าไหร่
ที่แบบว่าได้คะแนนน้อยมาก
อืมโอ้ยดูดิ
แต่ลูกนี้ก็เกือบนะ
โอ้โห ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
เริ่มมานะ เนี่ยเริ่มมาแล้วเห็นปะยังไม่เปลี่ยนแล้วกัน
เริ่มมา ครับผม
แต่วิดิกเริ่มไปแล้วนะ
ค่อยๆดูไปครับ
ยังเราต้องใจเย็นสู้เสือไว้นะ วันนี้เจอแมนยูด้วยทีมใหญ่
อึ๊บ
ไม่เป็นไรกองหลังเราเหนียว นี่กาเลตเบลทำไง ไป
มาแล้วครับ
โอเค จ่ายขึ้นไปเลยนั่นแหละอ้าวมีคอเซ่เติม นั่นแหละ เข้ากลาง โอ้โห
โอ้โห
มาทิช
มาติกนะฮะ เคลียร์บอลอยู่กับล็อบเบนนะตอนนี้
ตัดได้
โอ้
อย่าไปกลัว
ทำดีนะ
อย่าไปกลัว ทำดีอลองโซ่
ล็อบเบนเขาเป็นนักเตะที่มีความเร็วสูงมากนะพี่
ใช่ครับ แต่มักจะเสียบอลบ่อยนะ
อ๋อเสียบอลบ่อย
ใช่
ครับผม
ไม่รู้เป็นไร
ทั้งที่ควบคุมบอลมันก็น่าจะเยอะไหม
มันเยอะนะ
มันเยอะแต่ว่าอ๋อมันอาจจะอ๋อสภาพร่างกายอาจจะอ่อนแอความแข็งแกร่งมันน้อยเลย
อ๋อมาแล้วครับลูกนี้ยังไง
โอเคครับตอนนี้การเล่นเบลนะครับ
โค้ชไปแล้วเบล เฮ้ยช่วยพ่อด้วย
เอ๊บ
ล็อกเข้ามา บุ้มบุ้ม
มันก็จะเก็บบอลได้มันก็จะเก็บบอลได้นะตรงนี้
เนี่ย ปรับยังไงไม่รู้อะไม่ให้มันส่งอะ
อ๋อเดี๋ยวผมดูให้
ตรงเนี้ยคืองงมากเอ้ย
ตีด้วย
ตี ถ้าไม่ใช่บุฟฟอน ป่านเนี้ย
อาจจะตะข่ายขาดนะฮะตอนนี้
2เม็ดไปแล้ว โอ้ยนัดนี้ลุ้นมากเลยนะ
จัดไปครับมันเป็นนัดสำคัญไง ลุกขึ้น A ทอง
ใช่ ลามยังไง ขอเผ็ดเผ็ด
ขอเป็นเพชร
โอ้โห ย
เอาซะเสียวเลยนะตอนนี้
เมื่อกี้ใส่พริกแค่เม็ดเดียว
ครับผม
ดีนะยิงไม่เต็มข้อ
มันรื่น โอเค
ใครยิงมันน่ะ
ไม่รู้ฮะดูใครจะ ผมมองไม่เห็นเลย
เจอลาดเหรอ มีด้วยเหรอเจอลาด
ไม่ใช่เจอหลัดแล้วอ๋อ
น่าจะเป็นอาชวิน
อาชวิน
นะ
ใช่ครับ
อาชวิน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
ครับผม
เคยมี เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
เราลองดูต่อไปกันนะ
มีที่ว่างให้ผ่านบอลนะครับ
โอ้โหมาแล้วโทนี่โค้ช
เฮ้ยมาแล้วโทนี่โค้ชจะเปิดหรือว่าจะเปิดจริงๆเก็บบอลได้ไหมไม่ได้นะฮะ
โยน
โอ้ยลุ้น
เดี๋ยวนี้บอลอยู่กับมุลเลอร์ครับ
นาทีที่80แล้วเอาไงดีเอาไงดีกับแท็กติกเรา อีบาเริ่มไม่ไหวแล้วนะ
ยังไงครับยังไงครับ
ตัวฟิตๆก็ไม่ค่อยมีด้วย นัดนี้
โอ้ย
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่ได้
ไม่ได้นะครับกองหลังเหนียว
ไม่ได้กองหลังเรานี่
กองหลังเหนียวเหนียวหรือเปล่าครับผมว่าผมไม่มีเกมแล้วผมไม่มีเกม
เหนียว บอกแล้วสไลด์ไว้แล้วอันนี้คิดเอาไว้แล้ว
กะไว้แล้วนะ
คิดเอาไว้เลย
อ๋อคือกะให้มันวิ่งมาเก็บบอลเหนื่อยๆ
เหมือนเน็กเหมือนหนังเรื่องเน็กอะคิดเอาไว้เลย3
อ๋อ อ๋อนั่นแหละ
วิ มันบอลมาทางนี้ไม่รับ
<laughs> คือรู้อยู่แล้วว่ามันยิงเราไม่เข้า
ใช่
โหดขนาดนั้นนะ
ไม่ใช่กูโม้
ขี้โม้เนี่ย โม้แบบนี้
เฮ้ย90แล้ว90
ดูว่าจะยิงได้ตอนไหนนะ
ไม่มีต่อเวลาแน่เลยว่ะ
ว่ามีแน่นอนอ่ะพี่ตอนนี้จังหวะนี้
คือใครได้ชนะเลย
อ๋อแล้วโอ้โหหมดเวลากันอย่างเงี้ย
กรรมการแม่งอยู่ก็เป่า
ผมก็งง
เฮ้ยแต่ ครึ่งหลังนี่โอเคนะยิงเข้ากรอบ3ของเขายิงเข้ากรอบ4
ยังตอนนี้พี่จุ๊บยืนยันจะไม่เปลี่ยนอยู่
ตอนนี้ว่าจะเปลี่ยนกองกลางแล้วแหละเพราะกองกลางเริ่มเหนื่อยแล้วใช้แผนนี้กองกลางจะเหนื่อยมากเนี่ยเริ่มเหนื่อยแล้วเห็นป่ะเนี่ยเหนื่อยมาก
จะเป็นกองกลางที่เชื่อมเกม
นี่จะเป็นตัวเชื่อมเกมจะเหนื่อยจะวิ่งแบบขึ้นลงขึ้นลงตลอดนะ
เน้นอีกรอบนะครับแผนนี้เป็นแผนที่พี่จุ๊บใช้ขึ้นจนมาถึงดาวทองบีในปัจจุบันนี้
ใช่แล้วครับไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ
เห็น
ไต่กระงอกกระแงก เอ้ยแต่มันแต่กราฟมันก็พุ่งขึ้น
แต่พุ่งขึ้นเนาะ
เนี่ยเพิ่งขึ้นมาวันนี้เลยนะหลุดแล้วเห็นป่ะลามเปิด ต้องเปิดแล้วโอ้โหต้องแก๊กต้องแก๊กไปไหนเนี่ยโอ้โห
ป๊อกแป๊กอะป๊อกแป๊ก
มึงเล่นบอลอบตปะเนี่ย
การท่าเรือปะเนี่ย
อ่ะ ได้ นี่แล้ว นี่มาเปลี่ยนโค้ชนี่ตัวเด็ดเลย
โอ้ย
อาทิตย์ทบ
มีความไวสูงใช่ไหม
ใช่ มาติกยัง
มาติกยังได้อยู่
เรายังไม่ได้เอาเมลมา <laughs> ไม่ใช่เลยอ้าวไปไหนละ
ผมว่าต้องมีการลุ้นในนี้แล้วพี่ลุ้นจุดโทษไหม
เมื่อกี้มันไม่เปลี่ยนให้เหรอ
มันไม่เปลี่ยนให้เพราะมันอาจจะหมดเวลาก่อนแต่พี่จุ๊บกดยอมรับก่อนโอเคครับ
จุดโทษนะครับ
จุดโทษนี่เยี่ยวเหนียวนะพี่ นี่
เขาก็เปลี่ยนเหมือนกัน
เขาแก้แท็กติกเหมือนกัน
แสดงว่าก็ดูอยู่ดูเกมอยู่คือส่วนมากนะครับที่มันไม่ขึ้นกันอ่ะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ดูเกมกันนะเราไม่รู้ว่าจะมีการยิงมีการอะไรอย่างเงี้ยแบบกองกลางเขาแบบรับแน่นขนาดไหนกองหลัง
แก้เกมไม่ถูก
ใช่ไม่มีการแก้เกมเนี่ย มันเลยแบบ
เกิดอาการ
<laughs> ลุ้นเดี๋ยวกันมันก็แบบแพ้ได้อะไรอย่างงี้มันก็ต้องดูเกมอยู่ด้วยเหมือนเราเป็นผู้จัดการทีมอ่ะ
manager
manager ไง
manager เลย
ขอหน่อยขอลูกนึง ยังไม่ได้เปลี่ยนตัวเลยว่ะ
มันไม่ได้ออกไงพี่ผมว่าหมดเวลาก่อนเปลี่ยนตัวไปไม่เป็นไรฮะลูกนึง ของไกลฮะ
ต้องมีจุดโทษแล้วถ้าเกิดเสมอถ้าเกิดแพ้นัดนี้ ยังมีให้ลุ้นอีกนัดนึงนะ
ต้องชนะเลยพี่จริงๆ
เอ้ย ถ้ามัน
แพ้เผื่ออารมณ์แบบ
แต่ยังไงก็ชนะ
อันนี้ดูเรารู้ล่วงหน้ากี่นาทีนะ3 วิ
3 วิ
แต่เวลาจุดโทษเรารู้ล่วงหน้าสัก2 นาทีเลยนะ
เดี๋ยวก่อน
อันนั้นใช้พลัง
อันนี้มองไม่ออก
โอเคไม่เป็นไรฮะเรามาลุ้นกันดีกว่า
คนแรกมุลเลอร์
เซฟ นึกว่าเซฟได้แล้วพุ่งถูกเท้าหน่อยตอนนี้แต่เซฟไม่ได้
อีบาช่วยพ่อด้วย
ทำให้เป็นโอ้โหสองกลางอะ เป็นนักเตะที่มีความคม อาร์ตูโรวิดาวครับต่อไปครับ
นอยเออร์
ขมิบขาแล้วขมิบขาแบบ
โอ้โหยืนขาแข็งเลยนึกว่าจะพุ่ง
มือขมิบขาแบบนี้นะเอานี่เดี๋ยวของจริง
ลูกรัก
โบซิงวา
ไม่พลาดเป็นไงบุฟฟอนหลงกระโดดเข้าเสา
ไปโซเลสอย่าฟันขบนะ
โอ้ยโดดถูกแล้วแต่ยิงดี
มันยิงดีสองลูกนะทั้งมุลเลอร์ทั้งโซเลส
หัวหน้าทีม
โอ้ย เรียบร้อย โอ้อย่างนี้วีเอ
เซฟ แรกโวย
โอ้ย
โอ้ย
ไม่เป็นไร
ช่วยมาด้วย
โอ้ยังได้อยู่ลูกนี้
โอ้ยเซฟให้ที
ลูกนี้ไอ้ล็อบเป็นมันแก่แล้ว
เซฟ
ล็อบเป็นมันแก่แล้ว โอ้เรียบร้อย แพ้แล้ว จบกันไปครับตอนนี้แพ้ไปแล้วนัดนี้ ยังไงครับ
ของเอของกู
ยังมีอีกแมตช์หนึ่งไงที่ลุ้น ดูภาพข้างหลังนะ ดูกันเลย เอาไป
โอ้โห
ดูสะแบงเนี่ยเห็นไหม มันมีอันนี้อยู่
จริงๆอ่ะทีมเราเล่นดีนะแต่เราไม่มีโอกาสยิง
มันไม่มีโอกาสจบสกอร์
ใช่ เนี่ยอีบานก็ยิงเข้ากรอบ3ลูกแต่ไม่เป็นประตู
ไม่เป็นไรครับมีอีกแมตช์หนึ่งครับตอนนี้ น่าเสียดายนะครับพอดีข้างหลังมันก็เชียร์ไว้อย่างนี้ไง
แม่ง
มันก็รู้อยู่แล้วไงว่าทีมไหนจะชนะ
เอาไปนู่นเลย
เอาไปเก็บที่นู่นเลยอะ โอ้โห
นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกแมตช์หนึ่งนี่นะ
โอเค
แพ้จุดโทษถือว่าไม่แพ้
ไม่เป็นไร
โอเค
แท็กติกก็ ใช้งานได้นะผมเห็น ใช้ได้แต่ขึ้นมาถึง
มันเน้นรับไงกองหลังมันจะแบบรับ โอเค ยังมีอีกนัดนึงไม่เป็นไร เดี๋ยวขอ แป๊บนึงนะ ขอกดเข้าไปนี่ครับ
โอ้โหพักหัวแล้วตอนนี้
มาคราวนี้แหละ
เขาเรียกว่าอัดฉีดใช่ไหมพี่จุ๊บ
ระหว่างรอไปโพสอะไรเพิ่มไหมนะ
โอเคฮะ
ยังไงดี ขอพักแป๊บหนึ่งหายใจหายคอกันแทบไม่ทัน